สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเจ้าหมาป่าทองคำโบยะฮารุมิจิกันต่อเลยนะครับซึ่ง EP ที่แล้วโบยะก็ได้เข้าสู่แล้วโรงเรียนซูซูรันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้โชว์ความแข็งแกร่งโดยการไปมีเรื่องกับลูกน้องของบันโดเข้าแต่ว่าเรื่องนี้บันโดก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยถูกพักการเรียนอยู่และโบยะก็ยังไปตีสนิทกับเจ้าหนูยาสุดะนะครับหวังจะทำความรู้จักกับพี่สาวของเขานั่นเองและโบยะก็ได้รับยาสุดะเนี่ยเป็นน้องชายคนแรกเรามาดู EP ต่อไปกันเลยนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อและสำหรับคนที่ยังไม่อยากโดน spoil นะครับก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะ spoil แบบละเอียดเหมือนนั่งดูอนิเมะกันเลยทีเดียวตอนที่2มีชื่อตอนว่าขอโทษนะมาโคซึ่งคนที่ชื่อมาโคนี่เนี่ยเขาเป็นพวกหัวแถวในโรงเรียนซูซูรันด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นคนที่หมัดหนักติดอันดับ1ใน 5 ของซูซูรันเลยทีเดียว ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับหลังจากที่พวกอาคุสึเนี่ยถูกโบยะเล่นงานเสร็จพวกเขาก็โดนยามาสกิสั่งให้ไปเก็บโบยะซะไม่งั้นเนี่ยบันโดกลับมาพวกเขาต้องโดนบันโดแน่ๆพวกอาคุสึก็เลยไปปรึกษากันนะครับว่าจะเอายังไงดีพวกเขาเนี่ยก็ไปแอบมองโบยะอยู่ทุกวันเลยนะครับแต่ว่าไม่กล้าลงมือเพราะเขาเนี่ยได้เห็นฝีมือของโบยะเรียบร้อยแล้วเขาไม่มีทางที่จะสู้ได้เลยพวกเขาก็คิดแผนต่างๆนานานะครับกะว่าจะขุดหลุมแล้วก็ให้โบยะเนี่ยเดินมาตกหลุมในระหว่างที่พวกเขาคิดแผนล้มโบยะอยู่นั้นตัดภาพมาที่โบยะนะครับก็ตามตื้อยาสุดะว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะให้ไปเจอกับพี่สาวแล้วเนี่ยยาสุดะก็ได้บอกว่าเอาไว้คราวหน้านะคราวหน้าแล้วเมื่อไหร่กันล่ะเขาก็บอกว่าคราวหน้าก็คือคราวหน้ายาสุดะก็ได้วิ่งหนีโบยะก็ได้วิ่งไล่ตามไปเขาทั้งสองคนกำลังวิ่งไล่บนทางเดินอาคารอยู่นั้นก็มีหนุ่มหน้าเข้มคนหนึ่งเดินเข้ามาซึ่งมีลูกน้องติดตามสองคนก็พูดขึ้นมาว่าเกะกะไปให้พ้นโบยะก็ได้หันไปมองแล้วก็ทำหน้าคิ้วขมวดลูกน้องไอ้หน้าเข้มคนนั้นก็ตะโกนออกมาว่าหูแตกหรือไงวะบอกว่าเกะกะไปให้พ้นไงโบยะก็พูดขึ้นมาว่าทำไมต้องหลีกทางทางออกจากกว้างไปทางนี้ก็ได้นี่หว่าแล้วไอ้หน้าเข้มคนนั้นก็ยิ้มอ่อนๆแล้วพูดขึ้นมาว่าไอ้หัวแดงฉันไม่เคยเห็นหน้าแกมาก่อนแกรู้หรือเปล่าว่าแกกำลังพูดอยู่กับใครยาสุดะก็ได้พูดขอโทษครับขอโทษครับมันเป็นเด็กใหม่โบยะก็มองหน้าแล้วพูดว่าอะไรของมันวะและไอ้นั้นก็มองมาที่โบยะก็บอกว่าจ้องหน้าแบบนั้นหมายความว่าไง เรื่องกำลังตึงเครียดเลยเชียวแต่ครูดันโผล่มาพอดีนี่พวกแกทำอะไรกันน่ะและไอ้หน้าเข้มคนนั้นก็บอกว่าไปกันเถอะแล้วก็เดินจากไปซึ่งทางโบยะก็ยังงงๆอยู่อะไรของไอ้หมอนั่นวะมันเป็นใครกันถึงมาโยโมโหฉันวัดฝีมือกันหน่อยดีไหมแต่ยาสุดะก็บอกว่าอย่าเลยนะรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเขาเป็นใครหยุดซ่าสักทีเถอะเดี๋ยวก็อายุสั้นหรอกยาสุดะก็ได้บอกต่อว่าเขาเนี่ยคือเซนดะเขาเป็นมือขวาของบันโดเชียวนะ โบยะก็ตอบว่าอ่ะแล้วมันเป็นยังไงยาสุดะก็ได้อธิบายให้ฟังว่าก็โรงเรียนอีกาแห่งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นโอลิมปิกแห่งความชั่วเลยนะสิที่นี่ไม่ได้มีตัวชั่วแค่ตัวเดียวแต่ว่ามันมีเยอะจนตีกันไม่จบไม่สิ้นในจำนวนนั้นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มของบันโดส่วนอาคุสึนั้นก็มีอีกกลุ่มหนึ่งมีคนประมาณ120คนถ้าบันโดกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็ฝนคงตกเป็นเลือดแน่ๆและนายจำคิริชิมะฮิโรมิที่อยู่ห้องเดียวกันกับนายได้ไหม ไอ้หมอนั่นน่ะเคยยกพวก3คนลุยกับบันโดมาแล้ว ครั้งนั้นน่ะรุนแรงมากถึงขนาดอาจารย์ต้องมาห้ามเลยทีเดียว โบยะก็ได้บอกว่า ไอ้หมอนั่นคงอึดพอสมควรนะยาสุดะก็ได้หัวเราะแล้วก็บอกว่านายพูดอะไรของนายเนี่ยทำเป็นคุยทั้งที่สู้ใครเขาไม่ได้เลย โบยะก็บอกนั่นสินะ แล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งยาสุดะเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าอาคุสึที่มีลูกน้อง120คนกับฮิโรมิที่เคยวัดกับบันโดมาแล้วนั้น ต่างก็โดนโบยะเสยมาเรียบร้อยแล้ว ตัดภาพมาที่พวกอาคุสึนะครับที่กำลังคิดแผนล้มโบยะอยู่นั้น เขาก็ได้เดินไปคุยไป และไปเห็นฮิโรมิที่กำลังคุยกับพวกอีก2คนอยู่ พวกของฮิโรมิ2คนนั้นก็คือฮงโจกับมาโคนะครับอาคุสึก็บอกว่าเฮ้ยนั่นมันพวกฮิโรมินี่หว่า แล้วก็ได้ไปแอบฟังพวกเขาคุยกัน ฮิโรมิก็ได้เล่าถึงเรื่องที่เขาแพ้ให้กับเด็กที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ฮงโจกับมาโคก็ตกใจ เฮ้ยบ้าน่า และหลังจากที่ฮิโรมิได้เดินออกไป ฮงโจก็ได้คิดเรื่องอะไรดีๆออกกะว่าจะไปวัดฝีมือกับโบยะซะหน่อย โดยการที่โยนเหรียญเรื่องหัวก้อยนะครับ ถ้าใครได้หัวเนี่ยจะเป็นคนที่โดนกับโบยะ ฮงโจก็ได้โยนเหรียญออกมาแล้วก็เป็นหัวนะครับ เป็นทางด้านมาโคที่จะได้โดนกับโบยะ และเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ไปตามหาโบยะ ซึ่งพวกคุสึที่แอบฟังอยู่เนี่ยเขาก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด และพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปแอบดูด้วย ตัดภาพมาที่โบยะนะครับที่กำลังรอยาสุดะอยู่ที่หน้าอาคาร เมื่อไหร่จะลงมาฟ้า หรือว่าตามไปดูดีไหม ไม่เอาดีกว่ารอตรงนี้ดีกว่า แล้วก็หยิบรูปพี่สาวของยาสุดะเนี่ยขึ้นมามองอย่างมีความสุข มาโคก็ได้เดินมาข้างหลังแล้วก็สะกิดโบยะนะครับ โบยะก็หันไป เอ๊ะ แกมีปัญหาอะไรฮะ เขาก็ได้เรียกให้โบยะเนี่ยไปที่โล่งๆที่หนึ่งโบยะก็ตามไป โบยะก็บอกอ้าวฝนตกแล้ว แกเรียกฉันมาที่นี่มีธุระอะไร ฮงโจก็ได้เดินมาแล้วก็พูดว่า แกทำฮิโรมิได้ดีนี่ ถ้าทางแกจะมีดีเหมือนกันนะ โบยะก็ถึงกับบังอ้อ อ๋อ ที่แท้เรียกฉันมาที่นี่ อยากจะลองของกับฉันนั่นเหรอ อยากจะซัดกับฉันหรือไง มาโคก็ได้พูดเสียงเข้มๆขึ้นมาว่า เดี๋ยวฉันจัดการเองตัดภาพมาทางด้านฮิโรมินะครับ ก็เดินถามว่ามีใครเห็นฮงโจกับมาโคบ้าง เด็กแถวนั้นก็บอกว่า อ๋อ เมื่อกี้เห็นมาโคเดินกับคนหัวแดงทางนั้นน่ะ ฮิโรมิก็ตกใจและวิ่งไปดูทันที ส่วนทางด้านมาโคนั้นก็โดนโบยะต่อยไปหนึ่งทีกระเด็นไปกับพื้นถึงกับตกใจกับน้ำหนักหมัดลังพึงในใจว่าไอ้หมอนี่คงช่ำชองในการชกต่อยจริงๆด้วย แต่ว่าตอนโบยะต่อยหมัดเข้าไปเนี่ยรูปถ่ายพี่สาวของยาสึดะที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยก็ได้หล่นออกมาด้วยพวกอาคุสุที่มองดูสถานการณ์อยู่ก็พูดออกมาว่ามาโคโตะเห็นเงียบๆแบบนี้เนี่ยเวลาชกหมัดออกมามันหนักติดอันดับ1ใน5เชียวนะ จากนั้นโบยะก็พูดขึ้นมาว่าอยากนักใช่ไหมเข้ามาเลยไอ้หนูกระดิกนิ้วให้มาโคเนี่ยลุกขึ้นมาสู้ต่อและโบยะก็แลไปเห็นรูปพี่สาวของยาสุดาเนี่ยตกอยู่กับพื้นเขาก็บอกว่าขอเวลานอกในขณะที่โบยะกำลังเดินไปหยิบรูปก็โดนมาโคเตะเสยคางไปทีเผลอจากนั้นเนี่ยมาโคก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งต่อยทั้งทุบไปที่หน้าบ้างท้องบ้างแล้วก็ทุบที่หลังจนโบยะเนี่ยล้มลงไปกับพื้นโบยะก็ค่อยๆประคองตัวเองลุกขึ้นมาแล้วก็ดูที่รูปโธ่รูปโดนฝนมาแล้วดูเหมือนกับว่าโบยะเนี่ยจะไม่ได้โฟกัสที่การต่อสู้เลยนะครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเป็นห่วงรูปซะมากกว่า ในระหว่างที่เขาเป็นห่วงว่ารูปเปียกหมดแล้วมาโคก็ได้เตะจนโบยะเนี่ยล้มไปกับพื้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เตะจนโบยะเนี่ยตัวงอเป็นกุ้งเลยฮงโจก็ได้อยู่ห่างๆดูแล้วก็พูดขึ้นมาว่าทำให้มาโคยั่วซะแล้วมาวอนแท้ๆไอ้ฝีมือกระจอกแบบนี้น่ะเหรอที่เล่นยันฮิโรมิน่ะไอ้พวกอาคุสึที่แอบดูอยู่ก็ตกใจเฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้ก็คราวนั้นน่ะพวกเรา5คนโดนมันเล่นงานรวมฮิโรมิด้วยก็6คนในพริบตาเดียวเลยนะตอนนี้ดูเหมือนว่ามันยังไม่ได้ใช้ฝีมือครึ่งหนึ่งของมันก่อนเลยเรื่องนี้ฮิโรมิรู้ดีถ้ามันเอาจริงขึ้นมาแล้วก็จะเป็นยังไงแค่คิดแค่นี้ก็เสียวหลังแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ตัดมาที่มาโคเนี่ยก็ยังอัดโบยะอยู่เรื่อยๆไม่มีท่าทีที่จะหยุดเลยพอโบยะถูกอัดกระเด็นออกไปเขาก็ได้เอาก้อนดินเนี่ยขว้างใส่มาโคมาโคก็ได้เอามือกั้นโบยะก็ได้บอกว่าได้โอกาสแล้วตอนนี้แหละแล้วก็ลุกขึ้นวิ่งอย่างไวมาโคก็นึกว่าวิ่งมาอัดมาโคแต่ไม่ใช่โบยะวิ่งไปเก็บรูปที่ตกอยู่บนพื้นต่างหากและโบยะก็พูดขึ้นมาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งนี้โทยอดดวงใจของพี่และทั้งฮงโจกับทั้งมาโคเนี่ยก็ตกใจอ้าปากค้างเลยนะครับโอ้โหมันอื่นเหลือเชื่อโดนขนาดนี้แล้วยังวิ่งบลอเลยและโบยะก็ได้ดูที่รูปโทมันสกปรกมาเลยต้องเก็บไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็หันมาหามาโคแล้วก็พูดว่าปล่อยให้แกได้ใจมานานแล้วคราวนี้ตาฉันบ้างละแกจะยิ้มไม่ออกแน่ มาโคก็ได้เดินมาอย่างเท่ๆแล้วก็พูดว่าโทไอ้กระจอกยังแกไม่หวังอาจถึงตายแน่โบยะก็ได้ยิ้มใส่แล้วก็พูดว่าไอ้ตัวดีได้เวลาแผลงฤทธิ์แล้วแล้วก็กระโดดถีบยอดหน้ามาโคอย่างแรง ซึ่งลูกถีบของโบยะนั้นมันทั้งรุนแรงแล้วก็รวดเร็วจนมาโคเนี่ยไม่มีทางหลบได้เลยมาโคก็ได้กระเด็นไปกับพื้นแล้วก็สลบทันทีทั้งฮงโจแล้วก็พวกอาคุสึที่แอบมองดูอยู่ต่างก็ตกใจฮงโจก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่น่าเชื่อมาโคโดนแค่ทีเดียวเองนะโบยะก็บอกว่าฉันเตือนแกแล้วอยากมาทำฉันก่อนนะฉันเลยต้องยอมรับคำท้าฮิโรมิก็ได้วิ่งมาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็พูดว่าเฮ้ยมาโคแข็งใจไว้ ซึ่งโบยะก็กำลังจะเดินกลับไปแล้วแหละแต่ฮิโรมิก็ได้เรียกเฮ้ยไอตีแกเป็นใครกันแน่ โบยะก็ทำหน้าเก๊กๆแล้วก็พูดว่าถามว่าฉันเป็นใครสินะฉันก็เหมือนพวกแกนั่นแหละถูกเขี่ยจากโรงเรียนอื่นมาอยู่ที่นี่เป็นพวกขี้เกียจเรียนแต่ฉันอะต่างจากพวกแกเพราะฉันไม่ต่ำช้าและไม่ผิดปกติฉันไม่ใช่คนเลวแล้วก็ไม่ใช่คนชั่วร้ายพวกฮิโรมิก็ทำหน้าสงสัยโบยะก็ได้เดินหันหลังไปแล้วก็พูดต่อว่าแต่ฉันน่ะก็ไม่ใช่คนวิเศษอะไรหรอกมีปัญหาแล้วก็บอกได้จะอ่านให้กระเด็นได้เสมอพวกฮิโรมิ3คนก็ได้มองหลังไปแล้วก็ทำหน้าจืดๆส่วนฮงโจเนี่ยก็ได้ถอนหายใจเฮ้อโชคดีแล้วที่เราไม่ได้ลุยเองพวกคนสุดที่แอบมองดูอยู่เนี่ยก็พูดออกมาว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วทีนี้เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่หลังจากนั้นก็พาไป8วันที่โบยะเนี่ยได้มาเรียนที่ซูซูรัน ซึ่งก็ตรงกับวันที่บันโดผู้นำแก๊งใหญ่ที่สุดของซูซูรันเนี่ยกลับมาจากการพักการเรียนแล้วด้วย และก็เข้าสู่ตอนที่3มีชื่อตอนว่าสิ่งที่ต้องคุ้มครอง บันโดก็ได้เดินมาในโรงเรียนกับแก๊งของเขานะครับที่มียามาซากิเนี่ยอยู่ด้านซ้ายแล้วก็เซนดะติดตามอยู่ด้านขวาพวกฮิโรมิก็ได้เดินมา3คนนะครับแล้วก็พูดว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะบันโด ในเมื่อไม่ได้เจอกันนานก็อยากจะทักทายซะหน่อย แล้วก็ต่อยไปที่บันโดหนึ่งที แต่ว่าเซนดาเนี่ยก็ได้รับหมัดเอาไว้ได้แล้วก็พูดว่า ถ้าอยากจะทักทายแบบนี้แล้วก็เอากับฉันก่อนก็ได้นะฮิโรมิ และบันโดก็พูดออกมาว่าพอสักทีเถอะนาโอกิ แล้วก็บอกกับฮิโรมิว่าฉันจะยอมลืมเรื่องที่แกอวดดีกับฉัน ขอโทษแล้วก็มาเป็นลูกน้องฉันดีกว่า จะดื้อดึงไปก็ไม่มีทางชนะหรอก ฮิโรมิก็ได้บอกว่าไม่ได้เจอกันนานปากเก่งขึ้นเยอะเลยนะบันโด บันโดก็ได้หัวเราะขึ้นมา และทันใดนั้นนะครับโบยะก็ได้ไล่จับยาสุดะแล้วก็กระโดดทับยาสุดะอยู่ไม่ห่างพวกบันโดกับฮิโรมิ โบยะก็ได้บอกกับยาสุดะว่าวันนี้ถ้าแกมีรู้เล่นอีกแล้วก็ได้ไปนอนดูดาวที่โรงพยาบาลแน่ เข้าใจนะยาสึซึ่งที่โบยะไล่จับยาสุดะนี่เนี่ยก็เพราะว่าโบยะอยากจะให้ยาสุดะเนี่ยพาโบยะไปหาพี่สาวของเขา แต่ยาสุดะไม่ยอมนะครับยาสุดะวิ่งหนีโบยะก็เลยวิ่งไล่ตาม เพราะว่าตั้งแต่โบยะได้เห็นรูปถ่ายของพี่สาวยาสุดะแล้วเนี่ยโบยะก็ได้เพ้อฝันทุกวันเลยนะครับว่าจะเจอให้ได้ ซึ่งทั้งสองคนกำลังวิ่งไล่ตะครุบกันอยู่นั้น พวกของบันโดกับฮิโรมิเนี่ยก็ได้หันมามอง และเซนดาก็จำได้นะครับไอ้คนเมื่อวานนี้นี่ว่า และยามาสกิก็คิดในใจนะครับเฮ้ยไอ้หมอนี่ผมแดงเหรอ หรือว่าจะเป็นคนที่เล่นงานพวกอาคุสึจากนั้นนะครับยาสุดาเนี่ยก็ได้เดินบนอาคารเพื่อที่จะไปห้องเรียน แล้วก็บ่นไปนะครับว่าไอ้หมอนี่มันบ้ากว่าที่คิดอีก ไม่อยากให้พี่เนี่ยเจอไอ้คนเฮงซวยแบบนี้เลย ทันใดนั้นพอฮิโรมิที่เดินตามหลังมาก็ได้เรียก เฮ้ยยาสุดะมีเรื่องอยากจะคุยด้วยมาทางนี้หน่อย และฮิโรมิก็ถามว่าไหนบอกมาซิว่านายกับโบยะฮารุมิจิเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง ยาสุดะก็ทำหน้างงๆ ฮะฮารุมิจิไหนอ่ะฮิโรมิเขาบอกว่าไอ้นักเรียนหัวแดงที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นั่นไง ซึ่งยาสุดะเนี่ยก็เพิ่งรู้ด้วยกันนะครับว่าชื่อโบยะฮารุมิจิ ยาสุดะก็ได้อ๋อไอ้เจ้านั่นเหรอไม่ชื่อโบยะฮารุมิจิเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย และยาสุดะเนี่ยก็รีบปฏิเสธเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่มีอะไรกับเขาอยู่แล้ว แต่ว่าฮิโรมิก็ยังตื้อถามอยู่นะครับว่ารู้อะไรเกี่ยวกับมันก็บอกมาหน่อยซิ แต่ยาสุดะก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับ ผมไม่รู้อะไรเลย อะไรหรอครับ เขาพูดอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่าฮงโจก็ได้พูดกดดันอีกคนนะครับว่า ไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆเลยหรือไง แกดูหน้ามาโคแกก็น่าจะเข้าใจนะ ทั้งฮิโรมิกับมาโคเนี่ยโดนมันเล่นงานมาแล้ว ทั้งสองคนเนี่ยจอดสนิทในหมัดเดียวเลยนะรู้หรือเปล่า ยาสุดะก็ได้ทำหน้าตกใจนะครับ เฮ้ยจริงเหรอ เป็นไปได้หรือเปล่าแน่ตำบ้องนั่น แต่ฮงโจก็ได้พูดหนักแน่นว่าฉันเป็นพยานได้เรื่องนั้น ฮิโรมิก็ได้พูดขึ้นมาว่าแกคงจะรู้สินะว่าฉันเนี่ยกำลังเล่นกับแก๊งบันโดอยู่ จะปล่อยให้มันทำตามใจชอบไม่ได้ ถ้าพวกเราสามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเสร็จเจ้าโบย่าหมด พวกบันโดเนี่ยก็ได้พังงาดขึ้น ทีนี้เราจะยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด และยาสุดาก็ได้พูดออกมาแบบงงๆว่า ความจริงแล้วผมก็เกลียดแก๊งนั้นเหมือนกันนะ แต่ทำไมต้องต่อต้านแก๊งนั้นขนาดนั้นฮงโจก็กำลังจะพูด ก็เพราะว่ามัน แต่ฮิโรมิก็ได้พูดแทรก เฮ้ยพอเถอะ ถึงพวกเราจะโดนเจ็บ แต่ต้องมีใครสักคนที่ทำได้ ใครสักคนคนคนนั้นก็คงเป็น ซึ่งยาสุดะก็ได้ทำตาโตๆรอฟังอยู่ แต่ฮิโรมิก็ไม่ได้พูดต่อแล้ว ที่จริงแล้วคนที่ฮิโรมิพูดถึงนั้นก็คือโบยะนั่นเอง และที่ตลกก็คือยาสึดะเนี่ยกลายมาเป็นคนสำคัญในการแบ่งขั้วอำนาจของแก๊งใหญ่ในซูซูรันเฉยเลย และตัดฉากมาที่ห้องสมุดนะครับ บันโดก็ได้กำลังพูดถึงพวกฮิโรมิว่าพวกมันเนี่ยเป็นแค่นกกระจอก3ตัว ดันแสบบินเข้ามาเกะกะตรงหน้า เห็นจะต้องยิงทิ้งแล้ว บันโดก็ได้บอกว่าจะสอนให้พวกมันเนี่ยรู้ถึงการเป็นปฏิปักษ์กับเราเซนดะกับยามาซากิเนี่ยก็แย่งกันเฮ้ยงานนี้ฉันขอจัดการเองบันโดก็ได้บอกว่าพวกแกน่ะจัดการแค่ฮงโจกับมาโคก็พอส่วนฮิโรมิเนี่ยไอ้หมอนั่นฉันจะเก็บเองและบันโดก็ได้พูดต่อว่าไม่อยากเห็นหน้าไอ้พวกนั้นอีกจัดการให้เรียบร้อยวันนี้เลยซึ่งที่พวกบันโดกำลังคุยกันอยู่นั้นเนี่ยพวกคุสึก็ได้โดนลูกน้องของบันโดอัดจนเละกองอยู่ที่พื้นนั้นส่วนทางด้านฮิโรมิกับพวกเนี่ยก็กำลังเดินแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับหลังจากที่เลิกเรียนฮงโจกับมาโคเนี่ยก็ได้เดินไปทางหนึ่งส่วนฮิโรมิก็ได้เดินไปอีกทางนะครับแล้วก็บอกว่าฉันไปทางนี้นะแล้วเจอกัน พ่อของเซนดาเนี่ยก็ได้แอบตามฮงโจกับมาโคไปนะครับแล้วก็ได้เอามีดจี้หลังแล้วกระซิบบอกว่าอย่าทำอะไรโง่ๆเดินไปเงียบๆแล้วก็พามาที่ห้องน้ำสาธารณะฮงโจกับมาโคเนี่ยก็ได้จมมุมอยู่ในห้องน้ำนะครับฮงโจก็ได้พ่นมาว่าพวกแกเล่นสกปรกเหรอตามฉันมาจากโรงเรียนสินะ เซนดาก็ได้ยิ้มออกมาแล้วก็พูดว่าที่นี่มันห้องส้วมมันก็ต้องสกปรกอยู่แล้วโดยเฉพาะห้องส้วมสาธารณะนี่เนี่ยมันสุดสกปรกเลยแหละฉันเลือกไว้ส่งพวกแกลงนรกโดยเฉพาะและพวกลูกน้องของเซนดาก็บอกว่าอัดเผยฮิโรมิด้วยเลยไหมเอาทีเดียวเลย มาโคก็ได้คิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็บอกว่าฮงโจแกหนีไปพวกเราเนี่ยจะต้องมีคนหนึ่งรอดตรงนี้ฉันจัดการเองส่วนแกเนี่ยไปทางหน้าต่างด้านหลังแกออกจากที่นี่ไปไปตามหามันมันในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงโบยะนั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นไอ้หมอนั่นเนี่ยมันจะต้องช่วยเราแน่จากนั้นนะครับเซนดาก็ได้ตะโกนว่าฆ่ามันแล้วพวกของมันเนี่ยก็ได้กระจงวิ่งเข้าใส่มาโคกับฮงโจทันทีมาโคก็ได้กันไอ้พวกนั้นไว้และให้ฮงโจเนี่ยรีบกระโดดหน้าต่างห้องน้ำหนีไปฮงโจก็ได้บอกว่ารอหน่อยนะมาโคมาโคก็ได้ใส่กับพวกเซนดาคนเดียว ตัดภาพมาทางด้านฮิโรมินะครับเขากำลังเดินกลับบ้านแบบชิวๆทันใดนั้นบันโดก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาด้านหลังแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยฟาดไปที่หัวหลังจากที่ฮิโรมิได้ล้มลงไปกับพื้นนะครับบันโดก็ได้ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไปหาแล้วก็พูดว่าฮึฮึฮึแกตายแน่ฮิโรมิตัดภาพมาที่โบยะนะครับตอนนี้เนี่ยโบยะก็ได้อยู่กับยาสึดะก็ได้เอาเชือกมัดยาสึดะไว้แล้วก็ได้บอกให้ยาสึดะเนี่ยพาไปหาพี่สาวเขาทั้งสองคนก็เดินไปโบยะก็หัวเราะไปแบบบ้องๆเป็นไงล่ะทีนี้ก็หนีไม่รอดแล้วสินะจะไปกันหรือยังยาสึดะก็ได้รำพึงในใจเจ้าเนี่ยหล่อล้มฮิโรมิกับมาโคโตะมาแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยและยาสึดะก็ได้ถามออกมาตรงๆว่านี่นายล้มฮิโรมิกับมาโคโตะได้จริงๆหรอโบยะก็หืมทำไมจู่ๆถึงถาม ยาสึดะก็ชี้หน้าแล้วก็บอกจริงหรือเปล่าล่ะโบยะก็บอกว่าก็ใช่นะสิก็พวกมันมาท้าฉันเองนี่ช่วยไม่ได้ พวกมันพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องยาสึดะก็ได้ทำหน้าแบบโกรธขึ้นมาโบยะก็ได้พูดว่าอะไรเนี่ยทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยยาสึดะก็ได้บอกว่าสามคนนั้นเนี่ยพวกเขาไม่ใช่คนเลวหรอกนะเขากำลังมีเรื่องอยู่กับพวกบันโดถ้าฉันมีกำลังพอแล้วก็และจู่ๆยาสึดะก็ได้นึกคำพูดของฮิโรมิขึ้นมาได้อ่ะใช่แล้วที่ฮิโรมิบอกว่าต้องมีใครสักคนที่ทำได้คนที่ทำได้ก็คงจะเป็นที่ฮิโรมิพูดถึงก็คือไอ้คนนี้นี่เองสินะมันก็คือโบยะนั่นเองโบยะที่กำลังดูยาสึดะคุยกับตัวเองคนเดียวแล้วก็ทำหน้าแปลกๆพูดว่านายทำอะไรนะ ยาสึดะก็ได้มองมาที่โบยะแล้วก็ทำตาโตๆแล้วก็คิดในใจว่านายคงล้มแก๊งบันโดได้นายเท่านั้นที่ทำได้ โบยะก็คิดว่ายาสุดะเนี่ยกำลังคิดหนีก็เลยเอาไม้ใหญ่โขกไปที่หัวหนึ่งทีแล้วก็บอกว่าคิดเรื่องหนีแล้วสิท่าทันใดนั่นเองนะครับฮงโจก็ได้วิ่งเข้ามาหาทั้งคู่แล้วก็บอกว่า หาเจอจนได้นะแล้วก็หอบเหนื่อยแล้วก็บอกว่าโบยะขอแรงช่วยหน่อยโบยะก็ได้หันไปมองแล้วก็บอกฮะอะไรหรอแล้วก็จบตอนที่3นะครับและในคลิปนี้นะครับก็จบเพียงตอนที่3ก่อนนะครับเรามาสรุปดูซิว่าในตอนที่2กับในตอนที่3นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นบันโดเนี่ยได้เข้ามาในโรงเรียนแล้วและก็เริ่มเคลื่อนไหวในการอัดพวกฮิโรมิ3คนนะครับส่วนทางด้านโบยะนั้นก็เริ่มจะมีคนรู้จักแล้วนะครับเพราะว่าฮิโรมิกับพวกเนี่ยยอมรับกันทุกคนว่าโบยะแข็งแกร่งจริงๆซึ่งจะมีโบยะคนเดียวเท่านั้นที่ฮิโรมิยอมรับได้ว่าอาจจะสามารถล้มแก๊งบันโดได้นะครับและความหวังทั้งหมดที่จะกำจัดอำนาจของแก๊งบันโดนะครับโบยะจะทำหรือไม่ทำก็ต้องรอติดตามในตอนหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆนะครับแต่สัญญาว่าเราจะสร้างผลงานให้เพื่อนๆเนี่ยได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ